สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
ดีจ้า
นี่จ้ะห่อหมกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่าพี่โยเอามาไม่หมดนะจ๊ะนี่แบ่งมาใส่ถาดมาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะนี่ก็เลยเดี๋ยวจะให้น้องแก้มกับ น้องแนนแกะใส่จานนะจ๊ะนี่
นะคะ
อืมมาดูมาลุ้นกันนะจ๊ะ
จะหอม
สีสันสวยงามไหมเนาะนี่
ว้าว
โอ้ น่ากินนะจ๊ะนี่
เอาออกจากใบตองเลยค่ะ
ช้อน อ๋อ
อืม
หนูชอบใช้ช้อนมากเลย
เออนี่
หนูถนัดการใช้ช้อน
เสียงแมรี่กำลังทอด ไอ้ปลาร้าตัวอยู่นะจ๊ะนี่ พี่โยก็เลยพามา ดูน้องแนนกับน้องแก้มแกะห่อหมกที่ว่าห่อเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะนี่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยได้จ้ะโอ้น่ากินไหมจ๊ะนี่ ตอนนอโจดขาวจั๊วะเลยจ้ะนี่ ใส่ไก่บ้านด้วยจ้ะนี่โอ้
ไปบ้าน
แกะให้หมดเลย
แม่แม่แกะ แม่จะชนะหนูแล้วอ่ะ
ระวังฮุกน้องแก้มทำดีๆลูก
มันจะตกลงเตะเลยนะ โอ้
อืมจ้ะ ออกก่อนไหม
พอก่อน
อ่าวางไว้ข้างหลังนู่นยกไปไว้ข้างหลังเลย
ช้อนไม่ตัก ไม่เอาช้อนมาไว้
เอาลบ เมลีได้เดี๋ยวเมลีมานั่ง
อืม
ยายด้วยเดี๋ยวยายมานั่ง
อ่า
ไว้ตรงกลางเลย
อืม
เดี๋ยวจะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ
มาจ้ะนี่ มากินข้าวกับห่อหมกหนอโจดแล้วก็มีหน่อไม้ผสมนิดหน่อยด้วยจ้านี่จ้ะมากินด้วยกันจ้ะเดี๋ยวเมลีกำลัง ทอดปลาร้าเดี๋ยวก็มากินด้วยกันนะจ้า สวัสดีจ้า มาได้จ้านี่เดี๋ยวให้เมลี บอกว่าให้กินรอไปก่อนกำลังทอด ปลาร้าอยู่ด้วยจ้ะปลาร้าตัวนะจ๊ะ เขาหยุดพูด
อืม อร่อย
ต้องให้ยายดิต้องชมยายมีมีจานมาใส่กระดูกไหมเนี่ย จานมาใส่กระดูกไก่ไหม
อืม
เอากิน
เออมีถุงใส่ถุงก็ได้ มาได้จ้ะนี่
มีตัง
ห่อหมกนอโจดนะจ๊ะนี่ ใส่นอลวกนิดหน่อยจะเพราะว่าแม่กลัวนอมะนอโจดจะไม่พอนะจ๊ะ
ไก่ที่แหลกไม่ได้กระดูกเลย
อืม อร่อยจะจัดสมกันที่ว่าหิวนะจ๊ะนี่
ไม่ได้กินจังเอ้ยไม่ได้กินทำมันมาเจ็บนานแล้วอ่ะ
อืมปีหนึ่งเลยเลย มันจะแบบว่าเวลาเคี่ยวมันจะกรุบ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 นี่เลยจ้ะ จะไม่นิ่มเหมือนเนื้อหน่อไม้นะจ๊ะ อืม เดี๋ยวจะ เอฟ ซี คนไหนอยู่ไกลก็มากิน ห่อหมกกับพี่โยกับเบลลี่กับน้องแน่น้องแก้มนะจ๊ะ
ห่อหมก มือยายอร่อย มากๆเลย
อืม
ทำไม
แต่ว่าถ้าเวลาแมรี่ห่อขายแมรี่จะ ผัดไก่ให้สุกนะจ๊ะกับพริกกับแล้วก็ใส่น้ำปลาสูตรคือปรุงรสให้ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ ตอนขาขายนะแมรี่จะตักไก่ใส่ทีหลังนะจ๊ะจะได้กะปริมาณถูกว่า ห่อหนึ่งใส่กี่ชิ้นกี่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะแต่ว่าอันนี้ห่อกินเองก็ตักแบบว่า บางห่อก็หลายบางห่อก็หน่อยนะจ๊ะจะจะแบบกินเองใช่
รวมมิตรเลย ก็จะได้ไก่เน้นๆเลย
ทำไมชอบมันเกิดมาเนี่ย
ได้รสชาติปลาพุงด้วยจะเนี่ยอร่อยอร่อยจ้ะ
หนูได้ไก่อีกแล้ว
อืม
สอนหนูหมานจัง แม่ลองใส่แม่จะได้หมาน
มาจะจ้ะนี่ ฝนบาดโยก็ทำท่ามันจะตกแต่ไม่ตกนะจ๊ะแต่ว่าตกกับเมืองอย่างแรงแรงในตัวจังหวัดนะจ๊ะ
กระปลาอ่อยกับตุ๊ก ปลาเปียกเลย
แต่ว่าปลาอ้อยที่น้องแน่ไปตัดนั่นก็ตกเหมือนกันนะจ๊ะ
ได้ไก่ ทำไมช้อนหนูหมานจังเลย
อืม แมรี่ก็บอกให้พี่โยก็น้องๆกินรอไปก่อนนะจ๊ะแล้วเอ๊ะทำไม พี่โยไม่ยอมรอแมรี่นะจ๊ะ มาละจาน
อืม น้ำพริก
อ้าว
น้ำพริกกับผักสด
น้ำพริกกับผักสดเดี๋ยวกันเด้อเดือดแตกแดดเดือดแตกแดด สวัสดีจ้าเมลี่จ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวกับเมลี่เด้อ
นี่เขาบอกเลยแมรี่ก็ยังอยากกินปลาร้าทอดนะจ๊ะ
เชิงหนึ่งคิ้วน่ะจ้ะกูเลย พัด
ตรงยายยัง
ฮะ
อืม
โอ้ย
แต่เผ็ด
แต่เพชร
รู้ไปหน่อย
อร่อยแต่เพชรนี่ลูก โอ้ยยายนี่ทำไม่ห่วงหลานหน่อยเลยเนาะโอ้ยยายเอาพริกเอ้ยนั่นแล้วเอาโจนลืมเอาโจนใส่พริกมาจากนั้น
แต่หนูไม่หมาน แม่เอาซ่อนในเราหนูไม่หมาน
อืมเอาอันนี้ก็ได้เลยสักอัน สองอันก็พอละ ไหนน้องแก้มเอาน้ำมาตั้งนี้ดูลูก
อย่างห่อหมกอะไรเงี้ยถ้าทำเผ็ดๆนี่ก็จะอร่อยนะจ๊ะ
เที่ยวหนัง
ตักให้หนูได้เต็มแก้วเลยนะ
สองนี่
หนูตักให้หนูเต็มแก้วเลย
มันท่านไม่เผ็ดเบิ่งมันก็ไม่อร่อยนะจ๊ะมันก็ต้องออกแบบว่ากินรสชาตินี่แล้วนะเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยต้องกิน อย่างกันนี่แต่น้องแก้มก็กินได้เบิ่งไม่ได้เบิ่ง
แก้มเก่งอยู่แล้ว
เก่งน้ำเมื่อแต่แก้ว น้ำเมื่อแต่แก้วเลยอ้าว
มาโชคหมานมาโชคแม่สอนหนูมาโชคหมานเลย
เออ
อืม ต้องหยิบบ่อยๆเดี๋ยวช้อนหนึ่ง
สอนหนูดี
อันนี้ก็ยอดมะละจ้ะ
อยากจะสอนต่อ
แต่ว่าเอามาจิ้มดิบถ้าคนไหนลวกก็ลวกได้จ้ะเด็ดมะละขี้กาน่ะจ้ะอันนี้
ให้ประโชค
เพื่อนบ้านกันก็
ให้ประโชคประโชคจะได้หมานหมาน
ทางบ้านเขาหลัดมากก็เลยเขาเจ็บมามาให้จ้ะ
มาดูกัน อุ้ยใจมาด้วย นะ
แม่ก็คือก็หล่นกว่าเขาก็เองสบายเนาะลูกเนาะ
ก็ยายทอดแล้วพอยายมานั่งกินข้าวยายก็ต้องยอด
อืมดูก็เดาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เอ้า
โดนทิ้งเลย
ถ้าแม่จะกระโดดหนีแม่แม่จะไม่ทำ
อืม ตรงแก้มใส่ผ้าขนหนูยายไหมน่ะ น้องใส่ยายถึงดู
เนี่ย
นั่นเด็ก ยายจะหล่นมากๆเลยอืมหนูก็หล่นเหมือนกันนี่อุ้ยทำไมตรงขามของแม่มาเลยเว้ย โอ้เสือมากจริงๆ หล่นเอา มันร้อนเนี่ยกันนี่มันนาฝนจะตกมันก็ไม่ยอมตกนะจ๊ะ
มันก็ตกที่อื่น
โอ้ยบัดทางอื่นอย่างนั้น แรงเอามือเธอจับปลาเลยจ้ะนี่
ตอนแรกที่ทำงานที่โยก็ มืดมาแต่แต่ว่าพอหน่อยก็ไปตกซ้
ลูกปลามันดีลูก ปลามันดี
ำเจ็บนิดนึงด้วย
เน้นเอาให้ลูก
เลยเขาน้องตักให้เพื่อประมาณ
ตอนแรกว่าว่าว่าน้องตักไทยมากก็จะนี่เชิงว่าอีกจักนิดวะ อีกจักวัก
แต่ดีมากเลย
อะไรลูก
อุ้ย
<laughs>
ปากสั่นเลย
เฮ็ดนะ
แม่ที่ได้ไปดูแลกิจการนะมัน
ว้าย
ไม่ได้ไปดอก
กิจการอะไรอ่ะ
กิจการตลาดนัดเด่นไม่ได้ไปดอกจ้า กินแต่ทีโดนมันโดนในหรือเปล่ายาย กิน
มันจะจ้าเนี่ย
อร่อยดีจ้ะ โอ้น้องแก้มก็เติมเขาซะด้วยนะแบบเพชรละคะทำไมยังเติมเขาเนาะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
นี่ไงปลาโชคหมานะคะ
อืม
ไม่มีเลยค่ะมีแต่เนื้อเลย
อ่าเหรอคะ ใช้อยู่ก็ยังรู้หมานี่
หมานจัง
แบบมันไทยกับหมาเลยเนาะ
มาแบบไหนเนาะ
ไม่มีอ่ะ
หมาหนูเล่นเดาตุ่มเอ้ยน่ะ เอาสอนตุ่มหาไหม
เพชรขึ้นหูเลย
เฮ็ดดอกอร่อยดีกิน หลงเติร์ดไม่ได้นี่หลงเติร์ดกินได้หลายนะแต่มันก็นี่โจกอยู่ดิเฮ็ดเฮ็ด
หนูอยากหนูอยากกินตอน แบบนี้ หนูกินหน่อยเจ็บตองค่ะ
ขนาดเซลมากินไอ้หน่อไม้ต้มก็กลัวหมูอกว่ารวยจะด้วยหน่อไม้แกดองง่ายโดยสบาย
ใบยอกับออนนี้จ้ะนี่
เขียนที่เรา
ร้อยแบบร้อยกับพี่โยไปกินปลาลงปลาร้าทอดเลยจ้ะแต่ก่อนนี่ ต้องมีปลาร้าทอดได้กินปลาร้าทอดจ้ะ อันนี้กินห่อหมกอย่างเดียวเลยจ้ะ
คนจับจ้องไปชมอยู่
มีคนจับจ่องอยู่ใครน้องจับจ่องอยู่
ครับจองเรื่องอะไรจ๊ะ
เรา ทำไมจะเสียงกินเลยอ่ะ จิตใจ
ติดใจ
หอหมก
อ๋อหมก
ดัดตะเลิดเด้อ
ตกบานอ่ะ
อะไร
ไม่
มาเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมากินห่อหมกแม่ลีเด้อจ้าเด้อ
แล้วอันนี้ห่ออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าห่ออะไรอ่ะ
ห่อกลับหลัง
เนี่ย มันคือใบอะไร
ใบยอลูก
ห่อใบยอ ห่อห่อหมกใบยอ
ได้
อุ้ย
โอ้ยเตรียมจ่องไว้เลยแล้วเดี๋ยวก็บาดช้อนหมานเนาะ
อันนี้ไก่เน้นๆเลย เห็ดกองทางนี้เนี่ย ทาง ทางกองมันเนี่ยไก่หรือว่าเลยเลย
มีไก่ก็ร้อยลูกมันใจปลาปุ่นอร่อยอยู่ มันได้กินหอมปลาปุ่น
กินไก่เข้าไปแล้ว
เอาอย่ามันตกตรงอย่าไม่ตกปลาเนื้อปูนี่หนมคุ้มจริง อืมมันจะลืมนี่
แม่ไปตัดกันไหน
ด่านเขียนผ้าอ่าง
คนเดิม
ก็ลำพูนเข้ามา
ต้องอ่าน
เขาขับรถมาถึงทั่วฝนปล่อยๆ นี่ เดี๋ยวไปหนึ่ง
ก็เสียงานเขาเนาะ
มีหนูมี
ไปช่วยมากก่อน
แม่ แม่อยากให้
นี่ก็เป็นห่อหมกสูตร บ้านพี่โยนะจ๊ะจะไม่แน่ใจว่า สูตรบ้าน เอฟ ซี จะทำแบบไหนนะจ๊ะ ว่าบางทีพี่โยก็เห็นทำแบบแถวภาคกลางเขาทำแบบเป็นมีกะทิมีอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะที่ว่ากะทิข้างในห่อหมกกันจ้ะ
อ๋อวันวัน เขาไม่ใส่แป้ง
ซื้อกระต่าย
ถ้าเป็น บ้านน้องสาวเชิญน่ะก็ห่อแบบไม่ใส่แป้งข้าวเหนียวอะไรนี่จะห่อแบบ
หนู
นั่นก็เลย
หนูต้องให้
แต่ ใบยะนางอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
เขาตำเขาตำแป้งใส่
บางคนก็บอกใจเด็ด เด็กมัน เขาเอาตะเกียบแบบแพ็กกับให้มันติดๆกันนะจ๊ะเป่งเข้าไปใส่เยอะคือเด็กที่ทั้งนี้จ้ะ ที่เกทั้ง เดี๋ยวที่เคยไปน่ะจะไอ้ ทางสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยกันนี่นะจ๊ะที่เมดี้เคยไปบ้านทางของโคน่ะเนาะจ้ะ เขาห่อก็จะห่อให้ตะเข็บห่อกับมันติดกันนะจ๊ะ แต่ค่อยมี ห่อก็คือก็ห่อเอาเนื้อเอาไอ้จริงๆเลยนะจะเอาเป็นปลาของปลาตอนปลาตอนไก่จริงๆเลยโห
ห้ามเผ็ดหนูเผ็ดไม่ได้ เออหนูจะกินเผ็ด ไม่ได้ หนูต้องห้ามเผ็ด
โยก็อร่อยที่สุด ข้าวหมดแล้วแต่ว่าก็ยังนั่งกินห่อหมกเล่นได้จ้ะนี่นะ แก้มพี่ขนาดไหนก็ยังสู้เลยจ้ะ
เฮ็ดแต่ตุ
ก็ จุก
วันนี้
จุก
เนี่ยนี่เชิงเน้นพักมันเชิงนึกคิ้วจ้ะ
จุกหน้าอะ
เพื่อนตัวนี้แม่ว่าให้น้องไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตักอยู่นี่น่ะน้องใส่มา น้องก็มาตักอยู่นี่เลยเวลาอาบน้ำเย็นก็ตักไปที่นี่มาก็เลยเนี่ยมีเกลือใส่ไง เลยมันดันของน้องใส่อีกหลุมบล็อกเลย
ไม่ได้ดันใส่ได้
ใส่ได้นั่นแหละก็ไม่ไม่ดูหนูเด้อก็หนูไม่ไม่ดูพุงหนูตึงแล้วนั่น
ก็ลงปุ๊บไปเลย โอ้ดูจะระเบิดแล้ว
แต่มันเป็นอะไรปูปูน่ะตรงโถง นั่นแหละดิ
เอาละจ้ะคลิปนี้จะไว้แค่นี้นะจ๊ะแมรี่ก็มาทีหลังนะจ๊ะมัวจะทอดปลาตาทอดอยู่กับไฮแมรี่นั่งกินไปนะจ๊ะแต่พี่โยน้องแกน้องแน่ก็อิ่มเลยนะจ๊ะนี่กิน รอเชิงนานขันนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะ
หนูเก่งอิ่มหรือเปล่า
พี่โยและ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า